สวัสดีครับทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็มาสอนการใช้ PowerPoint สำหรับอาจารย์ผู้สอนนะ ก็ไม่ได้เจอกันนานละในช่องของผมนะครับ ช่อง TinNoRiZa Channel นี่ก็สอนคร่าวๆไปก่อนนะ วิธีการสอนไม่เหมือนใครนะสอน PowerPoint ด้วย PowerPoint ก่อนนะครับขั้นต้น อันแรกเลยก็จะมาเริ่มที่ PowerPoint เนี่ย PowerPoint ที่เราใช้กันประจำเนี่ย PowerPoint นะครับ อันนี้ผมยืนพื้นที่ 2016 นะ พวกเราน่าจะใช้กันมาเป็นประจำอยู่แล้ว สำหรับหัวข้อหลักๆวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการสอนโดยการใช้ วิธีพื้นฐานนะวิธีพื้นฐาน แล้วก็วิธีวิชามารนะครับ สำหรับ วิธีพื้นฐานเนี่ยวิธีพื้นฐานก็เหมือนที่เราเคยรู้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็วิชามารนะ วิธีพื้นฐานหลายๆอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วก็คือทำไมถึงต้องเป็น PowerPoint นะครับ การเราใช้ PowerPoint เพื่อเป็นสื่อในการสอนเนี่ยมันมาจากความเชื่อนะความเชื่อ นะครับ ความเชื่อของคนส่วนใหญ่เลย ที่เชื่อว่าไอ้เนี่ย ในการสอนของเราเนี่ย นะครับ ปากกา นะครับจะเชื่อว่าการสอนของเราเนี่ยจะดึงดูดความสนใจของนักเรียนนะของนักเรียนนักศึกษาเนี่ย นะครับ ดึงดูดความสนใจของนักเรียนนักศึกษา ได้มากกว่านะ ได้มากกว่า นะครับได้มากกว่าการจดเลคเชอร์ในห้องเรียนนะ ก็เลยได้มีคนทดลองมาใช้นะครับสรุปแล้วก็คือ ในการที่จะช่วย PowerPoint เนี่ยหรือเครื่องใช้แผ่นสไลด์เนี่ย ไม่ได้ช่วยให้ ประสิทธิภาพของการเรียนดีขึ้นนะครับ แต่ก็อยู่ที่คนเรียนเป็นหลักนะอยู่ที่การลงมือปฏิบัตินะครับผลลัพธ์ก็คืออยู่ที่ปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติได้ก็ทำได้นะครับ อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลย วันนี้มีอะไรบ้างพื้นฐานเอาต้นๆนะครับการสร้างสไลด์ของข้อความ ใส่รูปภาพใส่ตารางกำหนดลูกเล่นแล้วก็การนำเสนอ อันแรกเลยการเข้าโปรแกรมนะ หลายคนน่าจะทำได้แล้วนะครับก็กดที่ปุ่ม Windows นะ แล้วก็หาเลื่อนหา PowerPoint นะครับก็จะเข้าโปรแกรม PowerPoint มา เมื่อเข้า PowerPoint มาแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า โปรแกรม PowerPoint เนี่ย นะครับไล่ระดับขึ้นมาแล้วก็เข้านะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพอเข้ามาแล้วหรือว่ามันจะมีอีก วิธีการหนึ่งนะครับอันนี้คือเข้าตามระบบนะ ส่วนอีกวิธีการหนึ่งที่ผมจะให้ทำต่อไปก็คือการคลิกขวานะการสร้างคลิกขวาแล้วเข้าเลยนะครับอย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้นะ ครับก็คือเลือกคลิกขวาแบบอาจารย์ออสเนี่ยแบบของผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเนาะ ทำให้ดู นะครับ ทำให้ดู โอเค กลับมาที่ Windows ปกตินะครับ เรามาดูกันนะครับก็คลิกขวา เลือก New PowerPoint นะครับ ก็ได้ไฟล์ PowerPoint มาเราใส่ชื่ออะไรเราก็ใส่ไป นะครับชื่อ555เห็นนะ แล้วก็เบิ้ลเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ PowerPoint ที่เป็น555ขึ้นมาครับอย่างนี้เป็นต้นนะ วิธีการเปิดทำแบบ ง่ายๆทางลัดในการเข้า PowerPoint เราก็จะรู้ที่ตั้งของไฟล์ด้วยว่าไฟล์นั้นอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ ต่อไปเรามาต่อกัน ในส่วนของวิธีการเปิดการใช้งานนะ ก็จบไปนะครับ พอเรามาเข้าในส่วนของ โปรแกรมแล้วเนี่ย นะครับคลิกขวาที่ผมสอนเมื่อกี้นะคลิกขวาแล้วก็เลือก นะครับเลือก PowerPoint นะ ก็ได้ละนะครับแล้วเราก็เลือกชื่อไฟล์เลือกต่างๆนานาไป นะครับตั้งชื่อไฟล์ทดลองการใช้ ครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ย ซูมให้ดู เนาะ นะครับ เป็นการทดลองเรียนอย่างนี้เป็นต้นนะ ต่อไปเนี่ยถ้าเราทำกันแบบเมื่อกี้มันดีตรงนี้นะ แยกให้เห็นก็คือ แบบ ที่ตำราปกติมนุษย์เขาทำเนี่ย ก็จะเข้าโปรแกรมไปก่อน ได้ก็เลือกไฟล์แล้วคิดชื่อไฟล์ที่หลังทำงานไปเลยนะครับแบบผมก็มีชื่อไฟล์ก่อนกำหนดไฟล์ก่อนทำ นะครับก็คิดว่าน่าจะดีกว่า นะ ส่วนประกอบพื้นฐาน ของพื้นฐานก็ทั่วๆไปนะครับ ก็ไล่มาเลยตั้งแต่ ในแต่ละกรอบของมันนะ วิธีพื้นฐานในการใช้งานส่วนประกอบหลักๆนะ ก็ไล่ให้ฟังนะครับ อันแรกเลยเนี่ยในส่วนของเมนู ด้านบนเนี่ยตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ย ตรงนี้คือเมนู นะครับเนี่ยเมนู นะ ต่อไปก็เป็น tool ของมันก็คือ tool ก็คือส่วนของบรรทัดนี้ นะครับ tool ก็หมายความว่าเครื่องมือต่างๆ tool ต่างๆที่ใช้นะครับแล้วก็ส่วนของ แผนงานนะครับพื้นที่กระดาษทดที่เราใช้ทำงาน นะแล้วอันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบเป็น navigator ของโปรแกรมเขาว่าตอนนี้อยู่สไลด์ไหนอย่างไร นะครับ อ้าวต่อไป การกรอกข้อความ นะ กรอกข้อความนี้เล่นไม่ยากนะครับก็คลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์เข้าไปในกรอบเลย เนาะ นะครับ ต่อไปเนี่ย เราจะเห็นว่าการกรอกข้อความเนี่ยพอเรากรอกแล้วเนี่ยเราก็จะเลือกแบบอักษรเลือกสไลด์ใหม่ได้ นะทำอะไรก็ได้นะครับพิมพ์ลงไป นะ ที่ผมจะเน้นต่อไปก็คือในส่วนของไอ้ PowerPoint เนี่ยตัวอักษรเนี่ยที่หลายๆคนน่าจะเคยโดนกันเป็นประจำก็คือ ทำไมไม่ชัด ทำไม มองแล้วไม่เห็น ว่าทำไมตัวนี้จะชัดหรือไม่ชัดอย่างไรเนี่ยปัจจัยมีอะไรบ้างนะ มาสอนทฤษฎีกันไปก่อนนะทฤษฎีเยอะนิดนึงนะครับ ปัจจัยแรกเลยก็คือขนาดตัวอักษรนะ หลายคนน่าจะเข้าใจดีง่ายๆอยู่แล้ว ตัวใหญ่ ชัดกว่าเห็นได้ไกลกว่าอันนี้เข้าใจได้ง่ายต่อไปรูปแบบตัวอักษรนะครับ แบบตัวอักษรเนี่ยมันจะอยู่ง่ายๆก็คือ ฟอนต์ที่เราใช้ฟอนต์ที่เราคุ้นเคยฟอนต์ที่เห็นเป็นประจำนะแบบอักษรที่เห็นเป็นประจำคนก็จะอ่านได้ง่ายนะครับ การให้สีตัวอักษร นี่ตรงนี้ต้องคิดนะครับตรงนี้มีหลักเกณฑ์คิดอยู่นะ หลักเกณฑ์การคิดว่าจะใช้อย่างไร สีให้อย่างไร ให้สีในหนึ่งตัวอักษรควรจะให้สีเป็นลักษณะไหนนะครับพื้นหลังอย่างไรให้สีอย่างไรนะเดี๋ยวต่อไปจะสอนให้ นะครับต่อไปเทคนิคการใช้คำนะ ก็คือคำ ที่คนอ่านเข้าใจง่ายไม่ใช่ว่าคำที่ประดิษฐ์ขึ้นมา แล้วก็มีตัวอักษรที่เข้าใจยากปนอยู่ด้วยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ เนี่ยกขคง อันแรกเรามาเริ่มด้วย ขนาดของตัวอักษรก่อน หลายคนคงจะเคยเห็นไอ้แผ่นวัดทดสอบสายตาเนี่ยทั่วๆไปเนี่ยนะครับ เราเห็นว่าอะไร เราเห็นว่าในแต่ละบรรทัดของแผ่นทดสอบสายตาเนี่ย เขาจะมีระยะบอกเราอยู่ นะครับ ว่าเป็นระยะเท่าไหร่นะ เช่น3เมตร5เมตร6เมตรนะครับ ไม่ได้ ใช้ได้ทีละอย่างแล้วเนี่ย โอเคครับ ก็ซูมเข้าไปดูนิดนึงเนาะ เนี่ยว่าระยะสายตา6เมตรเนี่ย เป็นต้นนะครับเราก็ดูว่าไล่ไป6เมตร5เมตร15เมตรอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะได้รู้ว่า ผู้ชมของเราเนี่ยอยู่ห่างจากจอเรากี่เมตรกี่เซนห้องขนาดไหนไกลสุดของห้องที่เราใช้ ขนาดไหนนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าเด็กที่ไกลที่สุดของเราเนี่ยตัวเท่านี้โปรเจคเตอร์ไซส์เท่านี้ ถ้ามันมีจำนวนตัวอักษรในบรรทัดสูงประมาณกี่เซนมันถึงจะเห็นนะครับ นะ อย่างเช่นอันเนี้ยเนี่ยที่เขาแนะนำไว้6เมตรเนี่ย6เมตรเกณฑ์ล่างสุดเนี่ย นะครับ6เมตรที่เห็นเนี่ย6เมตรที่เห็นเนี่ยอีคว่ำอีหงายอี ลุกได้เนี่ยนะครับเนี่ย เราจะเห็นว่าเนี่ยคือ ระยะ6เมตรในการเห็นตัวอักษรตัวแค่นี้นะครับ ก็คือความสูงอยู่ประมาณสัก ที่เราทดสอบประจำจะแผ่นทดสอบสายตานะ มาดูขนาดของฟอนต์ ขนาดของฟอนต์เนี่ยตรงนี้ทำให้ดู อันเนี้ยเราควรจะเอาไฟล์ประมาณนี้ไปทดลองกับสถานที่จริงก่อนนะครับทำฟอนต์ที่เราต้องการใช้ใส่ขนาดตัวอักษร พื้นหลังดำพื้นหลังขาวตัวหนังสือดำนี่แหละแล้วเราไปยืนดูนิดนึงว่า โปรเจคเตอร์ของเขาเนี่ยเรื่องระยะที่เรายืนจริงๆเนี่ย แต่ก่อนนะเขาจะสอนกันว่า7บรรทัด ต่อเพจไม่เกินเป็นต้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย7บรรทัดต่อเพจเนี่ยไม่สามารถจะใช้ได้เสมอไปนะ บางที่เราเปิดกับโทรทัศน์บางที่เราเปิดกับโปรเจคเตอร์เราไม่มีทางทราบได้ว่าพื้นที่ที่เราจะไป พูดไปบรรยายเนี่ยเขาไซส์ขนาดไหนนะต้องว่ากันด้วยความสูงตัวอักษรและความกว้างของเส้นตัวอักษร ในสถานที่จริงนะ ว่าพอไปยืนในระยะจริงแล้วเนี่ยเห็นได้ชัดหรือไม่อย่างไร นะครับ เห็นได้ชัดฟอนต์นั้นเห็นได้ชัดฟอนต์นั้นเหมาะสมฟอนต์ที่เล็กที่สุดที่จะเห็น นะก็รู้พอรู้ปุ๊บเราก็กลับมาทำสไลด์ได้ดีขึ้นนะครับนี่คือเรื่องของขนาดสไลด์ขนาดตัวอักษร ต่อไปในเรื่องของฟอนต์นะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเนี้ย ทั้งหมดที่เอาขึ้นให้ดูเนี่ยนะครับ ทั้งหมดที่เอาขึ้นให้ดูแต่ละตัวเนี่ย ในบล็อกนี้ทั้งหมดเนี่ย เราจะเห็นว่า ฟอนต์ที่เราใช้เนี่ยมันจะมีบางตัว ที่มองเห็นแล้วสามารถอ่านได้เลย บางฟอนต์ที่ไกลมากๆไม่เห็นเห็นไม่ชัดแต่ก็พอที่จะเดาได้ก็มีอยู่เยอะ นะครับ โดยเฉพาะการทำ PowerPoint เพื่อสอนเนี่ย ฟอนต์ที่มันอ่านยากๆนะครับ บางทีก็สวยสร้างแรงดึงดูดได้ดีแต่ก็กลายเป็นอ่านยาก นะครับอ่านยากนะอ่านยากไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าจะให้เด็กเขาเข้าใจได้อย่างไรนะครับ นะอย่างเงี้ย นะครับ ไม่รู้ว่าจะให้เด็กเขาเข้าใจได้อย่างไร ในคำที่แบบมัน ไม่ตรง ตามฟอนต์มาตรฐานนะครับ อ่ะปัจจัยคืออะไร ปัจจัยของแบบตัวอักษรเนี่ยถ้าอยากให้ชัดเนี่ย ต้องหนากว่าเขา เนี่ยตัวที่ชัดๆเนี่ยเราเห็นไหม มันหนากว่าคนอื่น นะครับเนี่ยกรุงเทพกรุงเกษมมติชน อะไรพวกนี้นะครับเราเห็นว่ามันหนากว่าคนอื่นปฏิพัฒน์เนี่ย ต่อไปฟอนต์อะไรฟอนต์ที่คุ้นตากับคนอื่น นะคุ้นตากับคนอื่นก็ฟอนต์ปกติเนี่ยไทยสารบัญ อะไรพวกนี้นะครับ ตัวเรียบๆเนี่ยพวกตัวเรียบๆเนี่ยมันจะเห็นชัดมันจะเป็นตัวแบบที่เราคุ้นเคย นะอย่าง freehand เนี่ยมันไม่ใช่ละ นะครับถ้าเราเจอตัวหนังสือแปลกๆเนี่ยโซนนี้จะไปไม่ได้เลย นะครับ ต่อไปใช้ความปกติของตัวอักษรนะปกติกว่าจะเห็นได้ง่ายกว่าเช่นอันนี้นะครับเช่นเอน การเอนการสไลด์ออกเนี่ย มันจะทำให้อ่านยากกว่าตัวหนังสือที่เป็นปกติ นะครับ นะ ความหวัดของตัวอักษร เช่นการเล่นหาง การเล่นฟอนต์เนี่ย freehand เนี่ย freehand เนี่ยโดนหนักเลยวันนี้นะครับ freehand ribbon อะไรพวกนี้นะ เราก็จะเห็นว่าในการเล่นหางเล่นตัวอักษรก็ช่วยให้มันไม่ชัด ต่อไปการให้สี ตัวอักษรนะ ดูหนังตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเขาใช้เป็น background ที่เป็นลาย นะภาพเปลี่ยนตลอด อยากให้เราสังเกตดู สังเกตดูว่าเขาใช้อะไร นะครับ เรามาดูตรงนี้ เราจะเห็นว่าเขาใช้ตัวอักษรสีขาว นะแล้วใส่ขอบสีดำไว้นะครับตัวอักษรสีขาวใส่ขอบสีดำอันนี้พื้นหลังพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นสีดำ นะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นสีดำ ก็เลยไม่มีปัญหายังไงก็ชัดนะครับ เดี๋ยวเราดูต่อไปอีกนิดนึงนะ ดูตรงที่ที่เขาสว่างสว่าง นะครับดูตรงที่สว่าง เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับตัวนี้ไม่ใช่พื้นที่มืดอย่างเมื่อสักครู่นี้ เราเห็นว่าขอบดำช่วยไว้เยอะแต่ถ้าเราไม่ใส่ขอบตัวอักษรที่ดำลงไปเนี่ยนะครับบริเวณนี้นะ บริเวณปรับปรุงบ้านเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ขอบดำลงไปเราจะเห็นว่าพื้นหลังก็ขาวตัวหนังสือก็ขาว โอกาสที่ไม่เห็นจะมีสูง นะครับ ต่อไป ผมจะมองว่าในส่วนของแสงนะการใช้แสงของ โปรเจคเตอร์นะต่างโดยสิ้นเชิงกับการผสมสีนะครับ โดยหลักการของแสงเนี่ยยิ่งผสมกันก็จะยิ่งเพิ่มความสว่าง ของแสงขึ้นมานะครับ เช่นตาช่องเจ็ดสีเนี่ย ครับอันนี้คือการผสมสีนะ ครับเราน่าจะเคยคุ้นเคยนะครับแม่สีมีแดง แดง เหลืองน้ำเงินนะครับ แดงเหลืองน้ำเงินนะแดงเหลืองน้ำเงินนะครับ แดงเหลืองน้ำเงินนะ ครับแดงเหลืองน้ำเงิน อันนี้คืออะไรนี่คือสีน้ำสีผสมสีน้ำสีน้ำมัน เรามาดูเรื่องการผสมของแสงเราจะเห็นว่าเขาจะใช้อะไรใช้ red green blue โดยเป็นหลักนะครับ นะ red green blue หลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะ red red green แล้วก็ blue นะครับ blue เนี่ยจากภาพที่ใช้ไฟฉายฉายของข้างบนเนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยพอฉายซ้อนกันเนี่ย นะครับ เราเข้าใจง่ายๆเลยว่า1หลอดคือสีเขียว นะหลอดที่2เป็นสีน้ำเงินหลอดที่3เป็นสีแดงเช่นอย่างนี้เป็นต้น จุดที่ความเข้มแสงสูงสุดนะครับก็คือจุดกลาง จุดที่เราเห็นสว่างที่สุดนะ หลอดสีความเป็นแม่สีของโปรเจคเตอร์เนี่ยจะต้องฉายทับกันในพื้นที่เดียวกัน นะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้ผลงานที่นำเสนอของเราสว่าง สีที่สว่างที่สุดก็คือขาว นะครับสีที่รองมาก็เหลืออีก3สีนะครับก็ประมาณนี้นะฟ้าอมเขียว สีเหลืองแล้วก็ สีชมพูบานเย็นอันนี้ก็ช่วยให้เราสว่างขึ้นได้ส่วนแม่สีของหลักๆเนี่ยแม่สีเนี่ย จริงๆอ่ะมันควรจะแจ่ม แต่ว่า เราจะเห็นว่า มันไม่ได้เพราะว่ามันทำงานด้วยหลอดสีเพียงหลอดเดียว นะครับ การนำฟิลเตอร์ของสีอื่นไปกัดสีออกเพื่อให้เหลือเฉพาะสีของตัวเองเนี่ย มันจะไม่ใช่ช่วยให้สว่างเยอะขึ้น นะไม่ได้ช่วยให้สว่างเยอะขึ้นนะครับจากภาพนี้เราจะเห็นว่าเนี่ยเวลาการทำงาน เนี่ย red green blue ใครใช้แดงใครใช้เหลืองใครใช้น้ำเงินแล้วก็ผสมเข้ามากันเป็นภาพนะ หลักการโปรเจคเตอร์นะครับเราต้องเข้าใจหลักการโปรเจคเตอร์ต่อไปหลักการของตาเรา เนี่ยเราเห็นว่าเห็นดูจุดนี้ให้ดี เรามองรวมเราเห็นเป็นอะไร เราเห็นเป็นสีม่วง ถูกไหม สีม่วงอมแดงทั้งที่อะไรทั้งที่อันเนี้ย ไม่ได้มีอะไรที่เป็นสีม่วงเลย นะไม่ได้มีอะไรที่เป็นสีม่วงเลย นะครับ เนี่ย ดูวิดีโอของตัวนี้นะซูมเข้าไปเรื่อยๆซูมไปซูมเข้าไปซูมเข้าไป นะครับเราจะเห็นว่ามันเป็นจุดสีแดง สีแดงกับสีฟ้าที่เป็นตารางอยู่ รวมกันอยู่ นะครับพอเรามองไกลมองไกลการรวมของแสงเราเห็นเป็นภาพ นี่คือ อะไรนี่คือการผสมแสง ของเครื่องฉาย นะครับทั่วไปที่เราต้องเข้าใจเนาะ เนี่ยสรุปการให้สีตัวอักษรเนี่ยก็สรุปได้สั้นๆเลย นะครับ เข้าใจง่ายๆนะ สีควรมีขอบ นะครับ เป็น border หรือจะเป็นเงาเป็นแสงก็ได้ให้มันตรงข้ามกับสีที่เราใช้ในตัวอักษรอย่างเช่นผมใช้เนี่ย นะตัวหนังสือสีดำขอบสีขาวเป็นต้นเนี้ยยังไงก็เห็น นะครับเนี่ย ฉันผิดมาเยอะเนี่ย นะครับยังไงก็เห็นนะครับ สีที่เกิดสีเกิดจากการผสมนะของ red green blue นะครับอันนี้แจ้งไปแล้ว สีขาวเป็นสีที่มีความเข้มแสงสูงสุด นะถ้าเราต้องการสว่างเราให้สีขาว นะครับ นะสีดำเป็นสีที่มีความเข้มแสงต่ำสุด นี่แหละคือข้อเสียของสีดำก็คือ การไม่ให้แสงเลย นะครับก็ปล่อยให้เป็นสีของฉากหลัง นะถ้าฉากหลังเราขาวเราใส่สีดำไปฉากหลังเราก็ยังเห็นว่ามันขาวนะครับ ต่อ การใช้คำ เราเห็นอะไรในนี้ เราเห็นอะไรในสไลด์นี้ เราเห็นความน่าเบื่อของสไลด์ เราเห็นว่าสไลด์เนี่ย ไม่สามารถที่จะ ดึงคนออกมาได้เลย ว่าเอ้ยเขาต้องการให้เราสนใจอะไรต้องการให้เราอ่านอะไรนะการสอนการทำ PowerPoint ที่ดีต้องสรุป ต้องแบ่งเป็นข้อพยายามแบ่งเป็นข้อให้ได้นะครับแล้วมันจะจำได้นะ อย่างอันเนี้ย อันแรกเราเห็นว่าการใช้ PowerPoint เนี่ยการใช้ PowerPoint ในการเรียนการสอน มาจากความเชื่อที่ว่าสามารถดึงความสนใจอันนี้เป็นร้อยแก้ว ซึ่งหลักเนี่ยอย่างเงี้ย มันจริงๆก็ควรจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับเนี่ยซึ่งมีงานวิจัยพบว่าเดี๋ยวมาดูว่าผมทำยังไงแล้วมันจะเข้าใจมากไหม นะใช้คำเรียก PowerPoint ทำอะไรได้ PowerPoint ก็ดึงดูดความสนใจของนักเรียนได้ นะเราช่วยอะไรอีกช่วยให้มีทักษะเพิ่มขึ้น นักเรียนชอบเรียน PowerPoint แต่ว่าปัญหาคือ PowerPoint ไม่ได้เพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนแล้วก็เพิ่มคะแนน จุดประสงค์ที่ดีที่สุดก็คือการลงมือทำนะครับ ซึ่งความหมายเดียวกันเนี่ยจบกันแต่อันนี้ไม่มีใครอ่านรับรองได้นั่งหลับไปเลยนะครับ เราก็มาดูอันนี้ต่อ อ่ะ ต่อไปมาเรื่อง แผนภูมิตารางแผนภูมินะครับก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าอันนี้ขึ้นไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ก็ขอบคุณครับสำหรับ เริ่มต้นนะเริ่มต้นนะครับให้เรารู้จัก หลักการทำงานของ PowerPoint หลักการที่หลังจากเราจะใส่ข้อความไปแล้ว นะใส่ข้อความไปแล้วใส่ ระบบของ PowerPoint ไปแล้วคนจะเห็นได้อย่างไรจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยแล้วก็แชร์ไปเยอะๆนะครับไม่โฆษณาที่ไหนใครอยากรู้ว่าจะดูคลิปอะไรก็ search เอาใน YouTube แล้วกันนะครับ ก็ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ สิ้นสุดการนำเสนอ